สวัสดีครับ ผมนายศุภวิชญ์ แป้นอาทิตย์ B6509583 ที่มา เครื่องจักรเป็นเครื่องจักรประเภทหนึ่งที่อยู่ในอุตสาหกรรมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อาทิเช่น มอเตอร์ไฟฟ้า โบลเวอร์ เครื่องปั๊มน้ำ และสายพานลำเลียง เป็นต้น ซึ่งในปัจจุบันมีการแข่งขันทางเศรษฐกิจสูง เป็นผลให้อุตสาหกรรมต้องมีการปรับตัว ด้วยการนำเครื่องจักรเข้ามาทำงานแทนคนมากขึ้น เพื่อให้สามารถทำงานได้ตลอดเวลา และยังเป็นการควบคุมคุณภาพของผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐานอีกด้วย ทั้งนี้เมื่อเครื่องจักรทำงานตลอดเวลาเป็นระยะเวลานาน อาจทำให้เกิดการสึกหรอ หรือชำรุดของชิ้นส่วนต่างๆ เป็นเหตุให้เครื่องจักรเกิดความเสียหาย ไม่สามารถทำงานต่อไปได้ เพราะเหตุนี้จึงต้องมีการซ่อมบำรุงเชิงป้องกันขึ้น โดยการวางแผนเปลี่ยนชิ้นส่วนหรือซ่อมแซมส่วนต่างๆ ของเครื่องจักรก่อนเกิดความเสียหาย ซึ่งการซ่อมบำรุงเชิงการป้องกันมีข้อด้อยคือ การกักตุนชิ้นส่วนต่างๆ ของเครื่องจักรจำนวนมากทำให้มีต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น และการเปลี่ยนชิ้นส่วนต่างๆ ก่อนเกิดเสียหายจริง หรือในบางกรณี อาจมีการเกิดความเสียหายชิ้นส่วนต่างๆ ก่อนแล้วแต่ยังไม่ถึงกำหนดเวลาการซ่อมบำรุง ก็อาจเป็นเหตุให้เครื่องจักรเกิดความเสียหายได้ โดยทั่วไปแล้ว เมื่อเครื่องจักรมีชิ้นส่วนที่เกิดการชำรุดหรือเสียหาย จะแสดงอาการออกมาทางกลมาเช่น ความร้อน เสียง การสั่นสะเทือน และอาการที่แสดงในทางไฟฟ้า เช่น มีกระแสไฟฟ้ามากที่มากขึ้น ดังนั้นในงานวิจัยนี้จึงเสนอระบบความควบคุมความเร็วของรอบโวลต์ที่สามารถประมาณระดับการสั่นสะเทือนของโวลต์ได้ โดยจะจำแนกระดับการสั่นสะเทือนออกเป็น 3 ระดับคือ D 0.28 ถึง 0.71 มิลลิเมตรต่อวิ Satisfactory 0.72 ถึง 1.80 มิลลิเมตรต่อวิ และ Unsatisfactory 1.81 ถึง 4.50 มิลลิเมตรต่อวิ ซึ่งระบบควบคุมที่ใช้จะเป็นระบบควบคุมแบบป้อนกลับตัวแปรสภาพ ที่ออกแบบโดยเทคนิคการวางโพลและใช้ตัวสังเกตเพื่อช่วยลดการติดตั้งอุปกรณ์วัดค่าของระบบจริง โดยตัวสังเกตจะประมาณพารามิเตอร์ของระบบใหม่ทั้งหมดจากพารามิเตอร์ทั้งหมดของระบบจริงอย่างน้อยหนึ่งตัว และนำข้อมูลที่ประมาณจากตัวสังเกตมาสร้างรูปแบบจำลองเครือข่ายประสาทเทียม ซึ่งสามารถประมาณระดับการสั่นสะเทือนได้อย่างถูกต้องและแม่นยำ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อออกแบบระบบควบคุมที่สามารถประมาณระดับการสั่นสะเทือนโดยประยุกต์ใช้เครือข่ายประสาทเทียม 2. เพื่อนำข้อมูลตัวแปรสถานะที่ได้จากการประมาณค่าด้วยตัวสังเกตไปใช้สำหรับสร้างแบบจำลอง โครงข่ายประสาทเทียม งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง 1. เครื่องจักรหมุน 2. ระบบควบคุม 3. บล็อกไดอะแกรม 4. ตัวสังเกต 5. การสั่นสะเทือนแบบบังคับ ในงานวิจัยนี้เสนอการออกแบบระบบควบคุมแบบป้อนกลับตัวแปรสถานะ เพื่อควบคุมความเร็วของโบลเวอร์ โดยการออกแบบระบบควบคุมแบบป้อนกลับตัวแปรสถานะ สามารถกำหนดผลตอบสนองทางพลวัตให้เป็นไปตามที่ผู้ออกแบบต้องการได้ โดยอาศัยเทคนิคการวางโพลหรือรากของสมการระบบวงจรปิด เพื่อให้ผลตอบสนองตามต้องการออกแบบการควบคุมป้อนกลับจะต้องอาศัยข้อมูลตัวแปรสถานะที่วัดได้จากระบบทุกตัว เพื่อป้อนให้อัตราขยาย แต่ในทางปฏิบัติ การวัดข้อมูลสถานะทุกตัวที่เป็นไปได้ค่อนข้างยาก หรืออาจเสียค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง ในงานวิจัยนี้จึงนำตัวสังเกตมาใช้ลดการติดตั้งเซ็นเซอร์ โดยการประมาณค่าข้อมูลตัวแปรสถานะทุกตัวใหม่ทั้งหมดจากข้อมูลระบบจริงอย่างน้อยหนึ่งตัว โดยอาศัยแบบจำลองคณิตศาสตร์ของระบบ และนำข้อมูลทางพลวัตของตัวแปรสถานะที่ได้จากตัวสังเกตแต่ละระดับการสั่นสะเทือนมาใช้สำหรับฝึกสอนแบบจำลองโครงข่ายประสาทเทียมสำหรับการประมาณระดับการสั่นสะเทือนของโบลเวอร์จะถูกแบ่งออกเป็น 3 ระดับคือ Good Satisfactory และ Unsatisfactory ดังนั้นในงานวิจัยนี้จะประกอบไปด้วย 2 ส่วน คือ 1. ระบบควบคุมที่ทำหน้าที่ควบคุมผลตอบสนองให้เป็นไปตามที่ผู้ออกแบบกำหนด และเก็บข้อมูลเพื่อใช้สำหรับผู้ฝึกสอนโครงข่ายประสาทเทียม และ 2. โครงข่ายประสาทเทียมสำหรับประมาณระดับการสั่นสะเทือน ดังรูป 3.1 การทดสอบโมดอล การควบคุมความเร็วรอบมีหลายปัจจัยที่ใช้ในการออกแบบ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือความถี่ธรรมชาติ เป็นความถี่เฉพาะตัวของวัตถุที่มีค่าเดียวหรือหลายค่าก็ได้ การที่มีแรงภายนอกไปกระทบกับวัตถุ แล้วความถี่ที่กระทำตรงกับความถี่ธรรมชาติของวัตถุจะเกิดการสั่นพ้องขึ้นทำให้วัตถุเกิดการสั่นที่รุนแรง และหากปล่อยไว้โครงสร้างหรือชิ้นส่วนอาจชำรุดเสียหายได้ โดยวิธีการหาความถี่ธรรมชาติสามารถหาได้หลากหลายวิธี ในงานวิจัยนี้นำวิธีทดสอบโมดอลมาใช้สำหรับหาความถี่ธรรมชาติของโบลเวอร์ อุปกรณ์สำหรับการใช้ทดสอบโมดอลแสดงในรูปที่ 3.7 ค้อนสำหรับการสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับวัตถุ ทรานสดิวเซอร์วัดสัญญาณการสั่นสะเทือนแบบความเร่งสำหรับวัดสัญญาณการสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้น และเครื่องมือเก็บสัญญาณการสั่นสะเทือนสำหรับประมวลผลและเก็บข้อมูล ข้อมูลทางเทคนิคของอุปกรณ์ทดสอบโมเดลแสดงดังตารางที่ 3.1 ออกแบบการทดลองกรณีเกิดความไม่สมดุลในการหมุนใบพัดของโบลเวอร์ โบลเวอร์มีลักษณะการทำงานโดยดึงอากาศเข้าไปในด้านข้างๆ และเหวี่ยงอากาศออกในแนวรัศมี ส่งผลให้เกิดอากาศมีความเร็วสูงขึ้น อากาศที่ตึงเข้ามาจะมีฝุ่นหรือสิ่งสกปรกมาด้วย เมื่อเกาะบริเวณใบพัดจำนวนมาก จะทำให้เกิดการเสียสมดุลขึ้น งานวิจัยนี้จึงออกแบบการทดลอง โดยการสุ่มติดมวลเพิ่มเข้าไปในบริเวณใบพัด เพื่อให้การจำลองสถานการณ์เกิดเสียหายโดยมวลที่ติดเข้าไป จะสุ่มตำแหน่งติด และสุ่มน้ำหนักของมวล การสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นจากการวัดโดยใช้เครื่องวิเคราะห์การสั่นสะเทือน โดยจะกล่าวในหัวข้อถัดไป วัดและแบ่งกลุ่มการสั่นสะเทือนตามมาตรฐาน ISO 10816 โบลเวอร์ที่ใช้ในงานวิจัยจะจัดอยู่ในคลาส I หรือว่าคลาส 1 กลุ่มของเครื่องจักรที่มีกำลังไม่เกิน 15 กิโลโวลต์ กิโลวัตต์ ในงานวิจัยจะประมาณระดับการสั่นสะเทือนออกเป็น 3 ระดับคือ Good ช่วงขนาดการสั่นสะเทือนอยู่ที่ 0 ถึง 0.71 มิลลิเมตรต่อวิ Satisfactory ช่วงขนาดการสั่นอยู่ที่ 0.72 ถึง 1.80 มิลลิเมตรต่อวิ และ Unsatisfactory ช่วงขนาดการสั่นสะเทือนอยู่ที่ 1.81 ถึง 4.50 มิลลิเมตรต่อวิ เครื่องมือวัดและวิเคราะห์การสั่นสะเทือน การสั่นสะเทือนคือการเคลื่อนที่ของมวลวัตถุทุกทิศทางรอบๆ จุดสมดุล โดยเครื่องมือวัดและวิเคราะห์การสั่นสะเทือนส่วนใหญ่จะวัดค่าในโมเดลเวลา และแปลงค่าให้อยู่ในรูปของความถี่ ขั้นตอนกระบวนการโมเดลเวลาเป็นโมเดลความถี่เรียกว่า FFT ซึ่งเครื่องมือวัดจะวิเคราะห์การสั่นสะเทือน จะสามารถวิเคราะห์ปัญหาได้หลากหลายมากกว่าเครื่องวัดการสั่นสะเทือนทั่วไป โดยสามารถนำกราฟในโดเมนความถี่พลอตเพื่อให้สามารถวิเคราะห์ปัญหาของเครื่องจักรได้ในทันที สามารถทำให้บาลานซ์หามุมเฟสในความเร็วรอบ และวัดขนาดการสั่นโดยรวมของระบบได้ โดยสามารถนำไปเปรียบเทียบกับตารางขนาดกลางการสั่นสะเทือน ISO 10816 งานวิจัยนี้ใช้เครื่องมือวัดและวิเคราะห์การสั่นสะเทือนของรุ่น CMX FFT Analysis แสดงดังรูปที่ 3.10 มีเครื่องมือวัดและวิเคราะห์การสั่นสะเทือน และทรานสดิวเซอร์วัดสัญญาณการสั่นสะเทือนแบบความเร่งชนิดหนึ่งแกนสำหรับวัดการสั่นสะเทือนที่เกิดจาก ความไม่สมดุลในการหมุนของโบลเวอร์ เพื่อนำไปจัดกลุ่มข้อมูลตัวแปรที่ประมาณค่าได้จากตัวสังเกตมาตรฐาน ISO 10816 ทดสอบระบบควบคุม ในส่วนนี้จะเป็นการออกแบบระบบควบคุม ซึ่งจะทดสอบโดยการเปลี่ยนเวลาเข้าสู่สถานะคงตัว เพื่อสังเกตการเปลี่ยนแปลงของระบบว่าเป็นไปตามที่ออกแบบไว้หรือไม่ โดยใช้วิธีการแอคเคอร์มัน สำหรับการวางตำแหน่งโพล สำหรับการหาอัตราการขยาย ซึ่งต้องอาศัยข้อมูลตัวแปรที่ได้จากตัวสังเกต จากการประมาณค่าพารามิเตอร์ เพื่อคำนวณหาค่าอัตราขยายป้อนกับตัวแปรสถานะ อัตราการขยายของตัวควบคุม และอัตราการขยายของตัวสังเกต ซึ่งในที่นี้จะออกแบบระบบแบบหน่วงเกิน ในบทนี้เสนอการสร้างแบบจำลองโครงข่ายประสาทเทียม เพื่อใช้สำหรับประมาณค่าการสั่นสะเทือนจากข้อมูลตัวแปรสถานะที่ได้จากตัวสังเกตในแต่ละระดับการสั่นสะเทือนนำมาใช้ เป็นข้อมูลสำหรับการฝึกสอนแบบจำลองโครงข่ายประสาทเทียม แต่จากเนื่องจากข้อมูลที่ได้จากตัวสังเกตในแต่ละระดับการสั่นสะเทือน มีผลตอบสนองที่ใกล้เคียงกันทำให้แบบจำลองโครงข่ายประสาทเทียม เกิดการเรียนรู้ได้ไม่ดี ในงานวิจัยนี้จึงได้นำวิธีการสกัดลักษณะเด่นของข้อมูล โดยใช้ลักษณะทางสถิติ ประกอบไปด้วยค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน ค่าความโด่ง ค่าเฉลี่ยกำลังสอง และอัตราส่วน ค่าสูงสุดต่อค่าเฉลี่ย มาสกัดลักษณะเด่นของข้อมูล แล้วจึงนำไปใช้ฝึกฝนเครือข่ายประสาทเทียม เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ที่ดีและระยะเวลาในการเรียนรู้ โดยการทดสอบจะเปรียบเทียบค่าความถูกต้องในการแบ่งกลุ่มของเครือข่ายประสาทเทียม โดยการแบ่งการทดสอบเป็น 3 ส่วนคือ 1. จำนวนอินพุตที่ฝึกสอนในแบบจำลอง 2. จำนวนชั้นซ้อน 3. อัลกอริทึมที่ใช้ฝึกสอนแบบจำลองโครงข่ายประสาทเทียม เพื่อหาแบบจำลองโครงข่ายประสาทเทียมที่ถูกต้องมากที่สุด สกัดคุณลักษณะ คือการสกัดคุณลักษณะเด่นของข้อมูล เป็นขั้นตอนการแปลงข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบสามารถนำไปใช้ในการด้านแมชชีน เช่น การแปลงข้อมูลตัวอักษรและรูปภาพให้อยู่ในรูปแบบของชุดตัวเลข ซึ่งในขั้นตอนนี้จะช่วยลดขนาดของข้อมูลที่ต้องประมวลผล และเวลาลง และยังช่วยให้แบบจำลองเกิดการเรียนรู้ที่ดี ทำให้แบบจำลองโครงข่ายประสาทเทียมมีความถูกต้องเพิ่มมากขึ้น การสกัดข้อมูลลักษณะเด่นของข้อมูลส่วนใหญ่มักใช้ในอินพุตที่เป็นรูปภาพ เนื่องจากในรูปภาพมักมีองค์ประกอบหลากหลาย อย่างนอกเหนือจากจุดที่ให้ความสนใจ การทำให้การสกัดคุณลักษณะจะช่วยการคัดแยกจุดที่เราสนใจออกจากองค์ประกอบต่างๆ ภายในรูป ตัวอย่างเช่น เราสามารถแยกความแตกต่างระหว่าง รูปภาพส้มกับแอปเปิลได้ โดยใช้ลักษณะของพื้นฐานของภาพประกอบไปด้วย 3 อย่างคือ 1. สี เป็นลักษณะเฉพาะของรูปภาพที่สามารถแบ่งแยกวัตถุต่างๆ ภาพในรูปภาพได้เช่น สีฟ้าของน้ำทะเล หรือสีแดงของดอกไม้ 2. รูปร่าง เป็นคุณลักษณะที่อธิบายรูปร่างและขนาดของวัตถุ ทำให้สามารถแยกวัตถุออกจากพื้นหลังได้ หรือแยกระหว่างวัตถุที่มีรูปร่างแตกต่างกัน และ 3. พื้นผิว เป็นลักษณะเฉพาะที่อธิบายความหยาบ ความละเอียด หรือความซับซ้อนของวัตถุภายในภาพ ซึ่งในแต่ละภาพอาจประกอบไปด้วยวัตถุที่มีลักษณะพื้นผิวที่แตกต่างกันออกไป การวิเคราะห์พื้นผิวจะช่วยให้สามารถแยกแยะความแตกต่างของวัตถุได้ ซึ่งที่กล่าวมาจะเป็น Input ที่เป็นภาพ โดยในส่วน Input ที่เป็นเชิงตัวเลข สามารถนำหลักทางสถิติมาช่วยสำหรับการสกัดข้อมูลเด่นได้ โดยงานวิจัยนี้จะนำหลักสถิติมาใช้สกัดลักษณะเด่นประกอบไปด้วย ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน ค่าความโด่ง ค่าเฉลี่ยกำลังสอง และอัตราส่วนค่าสูงสุดต่อเฉลี่ย สำหรับการทดลองมีชุดข้อมูลทั้งหมด 476 ข้อมูล และแบ่งเป็นข้อมูลในกลุ่ม Good 163 ข้อมูล และในกลุ่ม Satisfactory 176 ข้อมูล และข้อมูลในกลุ่ม Unsatisfactory 137 ข้อมูล โดยในที่นี้จะแสดงข้อมูลลักษณะของข้อมูลสกัดแล้วดังนี้ จากผลการสกัดลักษณะเด่นของข้อมูลในรูปที่ 4.1 ถึง 4.16 จะเห็นได้ว่าค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน สามารถแยกค่ากระแสไฟฟ้า ความผิดพลาดระหว่างระบบจริงกับตัวสังเกต และความเร็วในแต่ละกลุ่มการสั่นสะเทือนได้ค่อนข้างดี แต่ไม่สามารถแยกแยะความต่างของค่าแรงดันไฟฟ้าของมอเตอร์ได้ พิจารณาค่าเฉลี่ยกำลังสอง สามารถแยกค่ากระแสไฟฟ้าในแต่ละกลุ่มการสั่นสะเทือนได้ค่อนข้างดี และค่าความผิดพลาดสามารถแยกกลุ่มการสั่นสะเทือนในส่วนของกลุ่ม Good Satisfactory และ Unsatisfactory ได้อย่างชัดเจน พิจารณาค่าความโด่งและอัตราส่วนค่าสูงสุดต่อค่าเฉลี่ย มีแนวโน้มที่สามารถแยกค่ากระแสไฟฟ้าและค่าความผิดพลาดได้ดีในแต่ละส่วนของความเร็วและแรงดันไฟฟ้าของมอเตอร์ค่อนข้างแตกต่างของข้อมูลได้น้อย จากรูปที่ 4.1 ถึง 4.16 เห็นได้ว่าค่าเฉลี่ยกำลังสองและค่าความโด่งสามารถสกัดคุณลักษณะเด่นที่แยกความแตกต่างของแต่ละกลุ่มการสั่นสะเทือนได้อย่างชัดเจน ในส่วนอื่นนั้นจะเห็นเพียงแนวโน้ม โดยจะนำข้อมูลที่สกัดคุณลักษณะเด่นแล้วทั้งหมดมาใช้เป็น Input สำหรับฝึกสอนแบบจำลอง โดยใช้ลดจำนวน Input เพื่อหาแบบจำลองเครือข่ายประสาทเทียมที่มีความถูกต้องมากที่สุด ผลการประมาณระดับกลุ่มการสั่นสะเทือนของโบลเวอร์ งานวิจัยนี้เป็นงานด้านการจัดประเภทหรือจัดกลุ่ม ส่วนใหญ่งานประเภทนี้ มักจะวัดประสิทธิภาพของแบบจำลองโครงข่ายประสาทเทียม ด้วยการใช้การวัดค่าเปอร์เซ็นต์ความถูกต้องจากตาราง Fusion Matrix โดยสามารถคำนวณหาความเร็วสูงสุดได้ถูกต้อง สรุปผลการวิจัย งานวิจัยนี้ศึกษาการออกแบบระบบควบคุมความเร็วของโบลเวอร์ที่สามารถประมาณระดับการสั่นสะเทือนของโบลเวอร์ที่เกิดจากความไม่สมดุลในการหมุนขณะทำงาน ซึ่งใช้ในตัวควบคุมแบบเซอร์โว ร่วมกับตัวสังเกตสำหรับประมาณค่าตัวสถานะของระบบแทนการติดตั้งอุปกรณ์การวัด โดยนำข้อมูลของตัวแปรสถานะที่ได้มาประมาณระดับการสั่นสะเทือนของโบลเวอร์ และได้ประยุกต์ใช้ในแบบจำลองโครงข่ายประสาทเทียม เพื่อช่วยในการแบบจำลองการสั่นสะเทือน ซึ่งอ้างอิงมาตรฐาน ISO 10816 สามารถออกแบบเป็น 3 ระดับ คือ Good Satisfactory และ Unsatisfactory โดยการนำข้อมูลตัวแปรสถานะจากค่าสังเกตได้แก่ ค่ากระแสมอเตอร์ 2. ค่าความผิดพลาดระหว่างระบบจริงกับตัวสังเกต 3. ค่าความเร็ว และ 4. ค่าความดันของมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งนำมาใช้ใน Input สำหรับฝึกสอนแบบจำลองเครือข่ายประสาทเทียม โดยเปรียบเทียบค่าความถูกต้องของจำลองโดยใช้ Input 3 Input และ 4 Input ที่มีจำนวนซับซ้อนที่แตกต่างกัน โดยใช้คุณลักษณะอัลกอริทึมฝึกสอนแบบจำลองคือ เพื่อหาแบบจำลองที่มีค่าความถูกต้องสูงที่สุด เพื่อนำไปประยุกต์ใช้สำหรับการประมาณระดับการสั่นสะเทือนเมื่อโบลเวอร์เริ่มทำงาน ที่ผิดปกติได้อย่างแม่นยำ ข้อเสนอแนะ 1. การเก็บข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อให้มีข้อมูลสำหรับใช้ในการฝึกสอนแบบจำลองเครือข่ายประสาทเทียมเพิ่มมากขึ้น เพื่อที่โครงข่ายประสาทเทียมจะได้รู้และจดจำรูปแบบได้ดีทำให้แบบจำลองมีความถูกต้องสูงขึ้น 2. การทำงานของระบบควบคุมจะเกิดปัญหาความล่าช้าของสัญญาณป้อนกลับเนื่องจากงานวิจัยนี้ได้กรองสัญญาณรบกวน โดยการใช้ฟังก์ชันถ่ายโอน อันดับที่ 1 มีค่าคงตัวที่ 0.25 วินาทีทำให้สัญญาณป้อนกลับมีความล่าช้า การประมาณค่าตัวแปรสถานะของตัวสังเกตก็จะมีความแม่นยำน้อยลง ดังนั้น หากมีการให้ค่าประมาณค่าตัวแปรสถานะแม่นยำขึ้น ใช้อุปกรณ์วัดที่มีตัวสัญญาณรบกวน หรือมีสัญญาณรบกวนน้อยที่สุด